สวัสดีครับลำไทย Story วันนี้ นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 7 HD นะฮะ วันนี้เป็นวันครบรอบ 58 ปีของช่อง 7 นะฮะเราจะไปร่วมงานกันนะฮะนี่สมาชิกของเราวันนี้ดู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  หนุ่มจากพัทลุง
ว่าไง
เอ้ย
ไม่สบาย
ไม่มองกล้องเลย โอเคนะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอยู่ ก็หวังว่าจะไม่สายกันนะฮะ เพราะว่าตอนนี้รถติดมากเลยดูในแมปคือแบบ โอ้ แดงทั้งทาง เรากำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะสายไม่สายไปกันเลยครับไป นะครับผมตอนนี้พิธีพราหมณ์เนาะเขาเรียกคำพราหมณ์ใช่ไหม ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรยากาศวันนี้ก็ สนุกดีครับได้เจอแบบเพื่อนๆแก๊งเดอะแก๊งเก่าๆแบบไม่ได้เจอกันนาน
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะอ๋อม ปัญชญา
เครื่องบวงสรวงเสร็จแล้วออกนะคะ ให้วนให้เพื่อนอื่นหยิบนะคะ
ยาหยิบเลียชาติค่ะ
แล้วเอาเนี่ยเขาบอกว่าลาแล้วหยิบได้เลย ไม่แต่คนก่อนหน้าผมเอาขนุนลูกนี้เลย
อ๋อ
ก็เลยแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย แมน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
มันมีเขนนี่เขนไป
ใช่ไหมอะไรนะอะไรนะ
ลูกผู้ชายไม้ตีมดลูกผู้ชายไม้ตีมดใช่ไหมครับ
มันหลุดมือ
ใช่ไหมครับ
มันหลุดมือ
เอาต่อต่อ
เลย
มีน
อุ้ยหล่อยิ่งกว่าแบบดาราช่อง7อีกอะค่ะตากล้อง กลับกล้องเร็วกลับกล้องเร็ว สวัสดีค่ะมิเลียพิสบานะคะจาก
สัมภาษณ์ก่อนกิฟมาแล้ว
ค่ะก็กิฟสุพิชาศรีสวัสดิ์ค่ะ
ขอบคุณน้องกิฟมากค่ะ
ลางไม่ดี
ไปเราไปสตูดิโอหนึ่งกันครับไป อะไร ถึงเวลาแล้วครับเดี๋ยวอัดเสียง
มินชี่ขอเป็นตัวแทนนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ท่านผู้ชม 7HD ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
Happy New Year!
มีสปาเกตตี้เจ้าดังตลาดอินดี้ปิ่นเกล้าครับ
ตลาดเอ็นดี้เลยค่ะ สปาเกตตี้ร้านประจำที่เรามาซื้อให้นักแสดงช่อง7ไงคะ อยู่นี่เองเจ้าของร้านน่ารักมาก
ปีนี้ก็ไม่รู้ว่ามีทุกปีมั้ยแต่ปีนี้เป็นปีแรกไงผมเข้ามาปีแรกก็ นี่คือข้างหลังของอาคารหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆตลาดเล็ก ๆ เลย มีแบบของกินจากร้านดัง ๆ มานะครับ แต่ที่แบบเข้าตาสุดตอนนี้จะเป็นพาสต้าสปาเกตตี้ มีเกี๊ยวซ่า มีกระเพาะปลา มีขนมจีน ข้าวคลุกกะปิ ซูชิ เฮ้ย คุณเป็นอะไร คุณเป็นอะไร
ไม่เป็นไรกินได้
ไม่ได้เขาไม่ให้กิน
ทำไมอ่ะ
เขาอันนี้
อย่ามาให้กินได้ดิ
หยอกหยอกหยอกกินได้กินได้ โอเค อยากกินทัฟเฟิลด้วยพี่ อ๋อได้ครับผม ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะก็เลยจะแบบ เราอาจจะไม่ได้ถ่ายอย่างเต็มที่ แล้วก็ เพราะว่าทุกคนอาจจะต้องโดนเรียกไปสัมภาษณ์แล้วแต่ละรายการของช่องนะครับ ก็เลยจะเป็นภาพบรรยากาศนี้ผมไม่ได้พูดอะไรเยอะวันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ลำไทย Story ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้พวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ลำไทย Story ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ